สบายดีทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ตุ้ยจะมาอธิบายฟังก์ชันต่างๆอยู่ใน b บ Trade ให้ทุกคนได้เข้าใจนํากันเนาะสำหรับใครที่ยังบู๊เนาะเบื้องคลิปนี้เลยว่าใน b บ Trade นี่มันมีฟังก์ชันอย่างแดจะมาเริ่มกันที่ราคาเนาะหรือว่าคู่เงินกันก่อน,นอ,อ่าคู่เงินว่าเฮาสามารถเลือกเทรดได้จากคู่เงินสําหรับใน b บ Trade ทนี่เฮาสามารถเลือกเทรดได้อยู่5คู่เงินก็คือให้เฮาแตะเข้าไปตอนนี้เนาะเฮาจะสามารถ เลือกคู่เงินที่เราจะเทรดได้ยกตัวอย่างเนาะในตอนนี้เขาอยู่ในกราฟของอีทิเลียมเราอยากเปลี่ยนไปอยู่ที่กราฟของ b ีดีซีเนาะอ่ะให้เราแตะเข้าไปวันนี้เท่านึงอ่ะมันจะขึ้นไหมเราเลือกเนาะมันจะขึ้นไหมเราเลือกว่าเราจะสามารถเราอยากเทรดในกราฟใดเราก็สามารถที่จะเลือกได้ก็ค,คือค่อยสมมติว่าค่อยจะเทรดในกราฟของ b ีดีซีเนาะให้เราแตะไปที่ b ีดีซีอะอะคือให้เราแตะไปที่ b ีดีซีเลยเนาะ และถ้าว่าเฮาชิเปลี่ยนกราฟเฮาก็เพียงแต่แตะเข้าบริเวณอีกเท่านึงเฮาก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮาสิเทรดในกราฟใดอ่าตัวอย่างเนาะดอทคอยหรือว่า XRP เนาะเฮาก็เฮาสามารถแตะเข้าไปแล้วเฮาสามารถเลือกกราฟได้เนาะ XRP เนาะคนเนาะอ่าหรือเฮาจะเทรดในทองคำเนาะคนเนาะอ่าสำหรับกราฟของทองคำเนาะคนจะขอแนะนำอย่างนี้เนาะคนเนาะ สำหรับวันเสาร์วันอาทิตย์แมนกราฟของทองคำจะปิดกราฟทองคำจะเปิดเฉพาะแต่วันจันทร์หาวันศุกร์เท่านั้นสำหรับกราฟของทองคำวันเสาร์และวันอาทิตย์แมนจะปิดเนาะกราฟของทองคำแต่วันเสาร์อาทิตย์เราสามารถเลือกเทรดได้อยู่ซี่กราฟก็คือ BTC, Ethereum, XRP แล้วก็ d o c o i n เนาะสามารถเลือกเทรดได้อยู่ซี่กราฟสำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์มาเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่องที่ เรื่องการเปลี่ยนบัญชีทดลองให้เป็นบัญชีจริงนะเขาเนาะอ่าก็คือเขาแตะเข้าไปบอลน,นี้เลยบอลสามขีดหน,หน้อยนี่ก็คืออ่าเห็นบอกอันจะเป็นตัวนี้จะเป็นบัญชีทดลองและตัวนี้จะเป็นบัญชีจริงเนาะสมมติว่าเขาทีเปลี่ยนสมมติว่าเขาทีเปลี่ยนเปลี่ยนบัญชีจริงกับเพียงแท้าเขาแตะบอลนี้มันจะเป็นบัญชีจริงนะอ่ามันจะเป็นเป็นบัญชีจริงขึ้นมาเลยสมมติว่าเขาที่ เปลี่ยนเป็นบัญชีทดลองกับเพียงแต่ว่าให้เราแตะใส่บัญชีทดลองนี้เลยอ่ามันก็นจะเป็นบัญชีทดลองให้เราเนาะุคนเนาะแล้วต่อมาเลยก็คือเป็นการเลือกแท่งรูปแบบของแท่งเทียนเนาะ,ะุคนอ่าเลือกรูปแบบของแทงเทียนเขาสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบก็คือให้เขาแตะไปบอลตัวนี้เลยทุกคนอ่าบอลตัวนี้เลยตัวที่ค่อยเอาตัวนี้ไปใช้เลยุคนเนาะอ่าแตะเข้าไปอ่านบอกเขาจะสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบเลยสําหรับแท่งเทียนเนาะเขาจะเอาตัวเป็นเส้นแบบนี้บอลอ่า ก็ได้เนาะหรือเขาจะอยากเปลี่ยนเป็นแบบอื่นก็ได้อ่าแบบนี้ก็ได้นะคนเนาะเขาสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบว่าสี่เอาเป็นเส้นเลยก็ได้นะคนอ่าเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้แต่ส่วนหลายนะคนเขาจะใช้แต่ตัวนี้เนะาะเพื่อที่จะเบิ่งเห็นง่ายแล้วก็ตัวนี้หลักๆเขาจะใช้สองตัวนี้นะคนเนาะสำหรับตัวเลือกที่เบิ่งกราฟของแท่งเทียนนะ,นะคนเนาะอ่าจะเลือกสองอย่างนี่สองตัวนี้ที่หลายๆคนมกักใช้เนาะ เดี๋ยวจะมาต่อกันที่การเลือกรูปโปรไฟล์นะคนเนาะอ่าก็คือโปรไฟล์ก็คือให้เาเข้าไปที่สามขีดนี่ก็ได้นะคนเนาะอ่าแตะไปที่สามขีดนี้แล้วเลือกไปที่โปรไฟล์นะคนอ่าโปรไฟล์ profile. แล้วเราสามารถไปแก้ไขบอรดนี้ได้แก้ไขรูปโปรไฟล์นะคนอ่าแก้ไขรูปโปรไฟล์แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเอารูปภาพตัวใดมาใช้ก็ได้นะอ่าที่มีอยู่ในรูปที่มีในโท,ทรศัพท์ของเขายกตัวอย่างเขาจะเอารูปตัวนี้นะคนเนาะ อ่าเขาจะเอาหุบตัวนี้อ่าเลือกเลยแล้วเขากลับมาบันทึกบ่อน,นี้นะคนอ่ามาบันทึกบ่อน,นี้อ่าเาใช้ชื่อตัวนี้ก่อนก็นได้เพราะมันต้องให้ใช่ชื่อนะคนอ่ะแล้วบันทึกเลยอ่าแล้วเขาก็จะได้หุบโปะไป,ปน,นี้นะคนอนะ่ะแล้วถ้าหากว่าเขาอยากเบิงการซื้อขายของเขาเนาะเขาก็เพียงแต่ว่าแตะเข้ามาที่สามคิดนี้แล้วเขามาแตะใส่คําว่าการซื้อขายได้นะ อ่าแล้วมันจะเห็นว่าเขาออกออเดอร์ซื้อหรือออเดอร์ขายอ่าเนอหนอเขาจะสามารถเบิ่งได้บอลน,นี้และปลอดการเทรดเนาะเขาสามารถเบรกรายเลยสำหรับปอดการเทรดอ่าก็คือสำหรับปอดการเทรดนี่มันจะแสดงให้เห็นแต่บัญชีจริงเท,ท่านั้นบัญชีทดลองมันจะบอแสดงให้เราเห็นหนกคนอสำหรับปอดการเทรด และนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคนเนาะอ่าทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาเบื้องได้แลวก็เข้ามาศึกษาเบื้องได้เนาะถ้าว like ่าเฮาจะเปลี่ยนไปอยู่ที่กราฟก็กดไปที <c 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 ่ซื <c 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 ้อขายเลยเนาะคนเนาะกดไปที <c <c ่ซื้อขายแล้วมันจะกลับมาอยู่ที่กราฟคือเก่านะคนแล้วมันจะกลับมาอยู่กราฟคือเก่าแล้วเนาะฟังก์ชันต่อไปก็คือการนำอินดิเคเตอร์ออกมาเนาะคนเนาะการนำอินดิเคเตอร์ออกมาช่วยในการวิเคราะห์ ก็คือให้เฮาแตะไปที่ fx นอะอ่าก็คือ fx บนนี้เลยอ่า fx แต่เข้าไปแล้วเฮาสามารถที่จะเลือก i ิ d i เตอร์ที่เราอยากได้ได้อ่าสามารถเลือกใช้ได้ตามใจนะคนเนาะสำหรับ i ิ d i c a t o r นี้มันจะมีหลากหลาย i ิ d i c a t o r ที่เราได้ใช้ใกันสมมุติว่าค่อยจะเอา William Factor เนาะอ่า William Factor ก็คือจะเป็นตัวที่2นับจาก รวมึ้นเทิงเนาะตัวสุดท้ายเลยใกล้กับสุดท้ายเ,ยเนาะตัวเป็นตัวที่ซองตัวนี้อแตะเข้าไปเท่านึงแล้วมันจะออกมาเนาะสำหรับวิลเลียมแฟกเตอร์เนาะ,ะก็คือตัวนี้เลยมันจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงแบบนี้เนาะถ้าว่าเราอยากอยากลบออกเนาะก็เพียงให้เราแตะซื้อตัวนี้เลยแตะซื้อเซบานี้แตะเท่านึงแล้วมันจะขึ้นมาหมายผิดแบบนี้แล้วเรากดออกไปเนาะ,ะแล้วถ้าว่าเราอยากเอาอินดิเคเตอร์ตัวอื่นออกมาเราก็เพียงแต่ว่าแตะเข้าบอดเอฟอีกนี้เลย แตะเข้าไปหรือเราสามารถที่จะค้นหาได้เนาะอ่าสามารถที่จะค้นหาได้บี้ยกตัวอย่างค่อยจะเอาวอลลุ่มเนาะอ่าพิมพ์เลยค้นหาคาว่าวอลลุ่มอ่ามันจะขึ้นมาทุกคนตัทำอิดเลยแตะไปทีนึงแล้วมันจะออกมาทุากคนอ่าบอทคนนี่จะเป็นวอลลุ่มนี่ก็จะเป็นการเอา i n นดิเ t o r ออกมาใช้เพื่อที่จะช่วยให้เราวิเคราะห์ตลาดได้ดีขึ้นทุกคนทุกคนก็สามารถที่จะ เข้ามาศึกษาแล้วเข้ามาเลือกไซ้์เดนะวทุกคนถนัดอินดิเคเตอร์ตัวใดก็สามารถที่จะเลือกเอามาใซ้ได้เนาะมันมีหลากหลายอินดิเคเตอร์ให้เราเล,เลือกใช้กันมีหลากหลายอินดิเคเตอร์เลยก็ทุกคนลองอไปศึกษาเบื้องหน่าตัวใดที่ตัวเองถนัดนะแล้วฟังก์ชันต่อไปก็คือเป็นเทร i n ิ้งวิวนะคนอนะเป็นเทรดิ้งวิวตัวนี้เนาะเป็นตัวที่ก็จอาอัปเดตมาเพื่อที่จะให้เฮาั้น ตีเส้นเทรนไลน์ได้เนาะตีเส้นนะครับแนวต้านได้อย่างสะดวกสบายเนาะก็ะคือเป็นเทรดดิ้งวิวก็คือมันจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้เนาะแต่ว่าหลากัหลกๆที่เราจะใช้มีอยู่สองสามอย่างเนาะก็คือสองสามอย่างทำอีกดีเลยคือจะเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้กันแตวตัวนี้เราจะใช้ตีเป็นเส้นนะครับแนวต้านนะครัเนา,ตานะตีเป็นเส้นนะครับแนวตา้านสมมติว่าเราจะตีประมาณนี้ แก้เาเลือกยุดมาแล้วเราจะเห็นเส้นตัวนี้เนาะเราจะเห็นเส้นตัวสีฟ้าตัวนี้เลยถ้าว่าเราตีเซเบอร์ใดก็เอาเส้นจุดตัวนี้ไปถือกับตัวที่เราตั้งใจว่าเราตีไว้นั่นแล้วแตะเท่านึงแตะท่านึงเห็นบอมว่เส้นมันก็จะออกมาเส้นมันก็จะออกมาถ้าว่าเราเอาเอาออกมาเพิ่มอีกกับเพียงแต่เราแตะเซเบอรนี้เท่านึงแล้วเนาะแตะเซเบอรนี้เท่านึงเลยแตะเข้าไป แล้วเขาเลือกตัวนี้ก็เกาชุดเราเฮาซิตีเป็นกรอบนะครับอยู่รูมเนาะอ่าเฮาจะเลือกให้มาถึอประมาณนี้แล้วเฮาก็จะแตะหน้าจอเท่านึงอ่าแล้วเส้นมันก็จะออกมาทุกคนเนาะอ่าเส้นมันก็จะออกมาถ้าว่าเฮาซิลบเฮาก็จะลบแตะเส้นนี้เท่านึงอ่าแล้วมันจะเห็นตัวนี้ขึ้นมาเนาะเฮาวแตะไปที่ลบแล้วมันก็จะออกทุกคนอ่าอ่าแล้วมันก็จะออกทุกคนสำหรับตัวนี้เนาะมันจะมีหลากหลายรูปแบบเลยที่ให้เราได้เลือกใช้กัน ว่าจะเป็นตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้เราจะสามารถขีดได้เนาะอ่าแตะเซโบนี่ท่านึงแตะเซนาจ,จอยท่านึงแล้วเขาสามารถลากได้อ่าชมวงเราเขาชี้ลากเพราะน,นี่แล้วเขาก็แตะเซนาจออีกท่านึงอ่าแล้วมันก็จะยุดน,น,นั่นคนอ่าวมันจะอยู่ประมาณนี้เขาสามารถย้ายได้เนาะอ่าาสามารถย้ายได้อ่าสามารถย้ายได้เนาะอ่าย้ายได้ยืดเอาได้หดเข้าได้เนาะ ถ้าว่าหาชลบเหากับเพียงแต่ว่าแตะสช้เส้นนิ่นหนึงเนาะล้วก็ลบออกได้เลยอ่าลบออกได้เลยมันมีหลากหลายรูปแบบให้เรา,าเลือกใช้นะคะนอะทุกคนก็นลองเอามาลองเข้าไปศึกษาแหละก็ลองเข้าไปใช้ม่งเนาะตัวนี้จะเป็นตัวที่เหาไว้ใช้คิดนะครับนืต้านหรือว่าการตีเส้นเทนไลน์อย่างต่างต่างเนาะคนเนาะเพื่อที่จะช่วยเห่เานั้นมีขห์ตลาดได้ค่อนข้างตีเนาอะ,อะตีเส้นเทนไลน์แล้วเหาก็ วิเคราะห์วระเทศไปตามเส้นเทนไลน์ที่เขาตีได้เนาะเอามีหลากหลายรูปแบบเลยเขาเลือกใสอ่ามีหลากหลายรูปแบบกันเลยเอ่ะแล้วตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เนาะตัวที่สองตัวนี้อา่าตัวนี้เลยเอาทุกคนแป๊บหนึ่งอา่าตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาขีดเป็นเส้นตารางาองเเนาะ อ่ามันจะเป็นประมาณนี้เนาะตัวนี้อ่าทุกคนกน็เลือกที่จะไปนํำสายได้จะมาอธิบายคร่าวๆแบบนี้นะคนแล้วตัวที่เป็นขีดตัวนี้อ่าเขาก็แตะเข้ามาเขาสามารถขีดได้นะอ่าสามารถขีดได้แล้วถ้าว่าเขาซีเปียนก็นตัวนี้ได้นะอ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่สี่เหลี่ยมนะคนอ่าเป็นสี่เหลี่ยมอ่าที่เขาสามารถเฮ็ดกรอบได้ ทุกคนก็นลองเอาไปศึกษาแล้วก็ลองไปนำไใช้เบื้องหนอสำหรับฟังก์ชันต่างๆเกี่ยวกับเบี่ยงเทวดหรือว่าสีของกราฟเนาะอ่าแล้วมาอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตั้งค่าเนาะเนาะอ่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีของแท่งเทียนได้อ่าเข้ามาบนนี้แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีของแท่งเทียนได้ถ้าว่าเราทีเปลี่ยนเราก็จะแตะเข้าบนนี้เลยอ่าสีมันจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกสมมุติเราจะเอาเอาสีเหลืองมาคนเนาะอ่ะอาสีเหลือง อ่าตัวนี้มันจะเป็นสีเหลืองเนาะแท่งเทียนสีเขียวจะกลายเป็นแท่งเทียนสีเหลืองถ้าว่าเฮาสีเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้เนาะเป็นสีฟ้าแ้วคนเนาะอ่าเป็นสีฟ้าอ่ามันก็จะเป็นสีฟ้าแ้คนเนาะแท่งเทียนนี้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ว่าเขาจะเอาสีใดอ่าสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้น้วคบ นี่ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆใน BX e อ่ทถ้าวา่าทุกคนบอกเข้าใจทุกคนก็คอมเมนต์มาถามได้เนาะทุกคนเนาะสามารถคอมเมนต์มาถามได้เลย